โอ้แต่ถ้าเกิดวันหนึ่งแล้วเราไม่อยู่ใช่ไหม อันนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่จริงๆน่ากลัวนะ เพราะว่าคนรักของเราเขายังคงอยู่ในโลกนี้ไง นะครับ แต่จริงๆแล้วหลายคนก็เลือกที่จะ รู้จักคำว่ามรดกเนาะ บางครอบครัวมีมรดกให้นะครับอาจก็เป็นสิ่งที่ดีไปนะ อันนี้เป็นการเป็นการมอบความรักให้ในวันหนึ่งที่ถ้าเกิดว่า แฟนของเราเขาไม่อยู่แล้ว แต่ว่าเรายังคงอยู่นะครับ บางคนเลือกที่จะเขียนมีพินัยกรรม มอบมรดกให้ แต่ถ้าเกิดมันก็จะเป็นเรื่องที่ หนักมากๆสำหรับครอบครัวไหนที่อาจจะไม่ได้ร่ำรวยหรือว่าไม่มีเงินใช่ไหมครับ เขาก็จะต้องไปมอง เรื่องของ มรดกอย่างอื่น ที่ผมเชื่อว่าการวางแผนมรดกในรูปแบบกรมธรรม์เนี่ยเป็นอะไรที่ทำได้ง่ายมาก ไม่ได้ยากเลยนะครับ แล้วก็เป็นการใช้ทุนหรือว่าใช้งบน้อย เราอย่าไปมีความรู้สึกว่าการซื้อประกันมันเป็นเหมือนการไปซื้อกระดาษมาแผ่นหนึ่ง แต่มันเป็นการแสดงถึงความห่วงใยที่เราเองอยากจะมอบให้กับใครสักคนหนึ่ง ถ้าวันหนึ่งเราไม่อยู่แล้ว คนที่ยังมีชีวิตอยู่เขายังสามารถมีชีวิตและดำเนินชีวิตต่อไปได้นะครับ นั่นคือการแสดงความรักอีกรูปแบบหนึ่งครับ